กันเวลาจมน้ำเหรอ
เป่าดังๆหน่อยเวลาจะจมน้ำเวลาเหนื่อยมากๆเป่าให้สุดฤทธิ์เลย โอ้ <laughs> โอ้ได้อะไรได้มุกฮาตะวันเลย
แล้วก็ตกปลาได้นะ
ครับ
ให้มีเบ็ดมีอะไรมาตก
โอ
แล้วเราก็คือให้เราทำอาหารให้
้ โอ้ครับ
แต่ว่าไม่ให้กลับบ้านให้กินไม่ได้ไม่ได้ห่วง
อ๋อคือ ให้คือตกตกแล้วก็ทำทำกินที่นี่ได้
คือกิจกรรม ค่ะ แล้วก็ให้เราเราก็คิดค่าห้าสิบหกสิบค่าต้มยำอะไร
อ่า
คือบางคนเขาก็ชอบแบบ มีเบ็ดมาตกอะไรก็ตก
อ๋อครับ อ่าสวัสดีครับผมช่างขาเลาะ วันนี้วันหยุดครับ ก็เลยว่าจะ พาลูกๆและหลาน ไปเปลี่ยนบรรยากาศที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
สวนยายนาง
แต่ตอนนี้ยังไม่บอกโอ้โหเฉลยซะแล้ว <laughs> ก็เราจะไปที่ บ้านสวนยายนางนะครับ
อะไร
ซึ่งอยู่ที่อำเภอสูงเนิน ก็ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่ แล้วก็ไม่ไกลจากเมืองโคราช ใครที่เดินทางมาจากทาง ตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับก็จะเลี้ยว เลี้ยวซ้ายที่ ตรงอ่ะร้านกาแฟหุ่นเหล็กโคราชนะครับ
ผมไหม อ่ะ
ซึ่งเตลิดร้านหุ่นเหล็กโคราช แล้วก็เลี้ยวซ้ายลงมาหน่อยครับแล้วก็ ถ้าใครยังไม่รู้ก็ตั้ง จี พี เอส เอานะครับ
แม่
ตอนนี้ก็มีทีมงานรออยู่ที่
ชาร์จแบต สายดำ
อ่า ร้านประช่วยหน้าโรงเรียนนะครับก็เดี๋ยวไปดูว่าจะมาถึงกันหรือยัง นี่สายดำก็ชาร์จได้
ไหน
นั่นแหละ
อ๋อ
หรือว่าถ้าต้องการชาร์จหลายเครื่องก็เสียบเอา
ครีมกันแดด
ทาตัวไหน
ตรงแขน ตรงที่คิดว่าไม่อยากให้ดำ
ก็ดำอยู่แล้วนะเนี่ย
แบบนี้
ไม่กล้าทา กลัวกลัวแพ้ เด็กใช้ได้เหรอ
โอ้ทีมงานเรายังไม่มาครับเดี๋ยวจะรอทีมงานสักครู่
แน่นะ พี่ไม่อยากทา
ทีมงานก็ไปรับคน
ไม่ชอบ พี่ทาให้
รับคนมาเพิ่มโอ้ขี้ฝุ่นเต็มกล้องเลย
มือนิดเดียวเอง
ดับเครื่องก่อน
จ้ะ
โอ้แต่งสวย
อุ๊ยอะไรหล่นเมื่อกี้เนี่ย นี่ เตรียมพร้อมขนาดไหนคิดดู ใส่เสื้อชูชีพมามีอะไรอีกในเสื้อเสื้อชูชีพมีอะไร
นกหวีด
นี่นกหวีดลองเป่าดิ
กันเวลาจมน้ำเหรอ
ลองเป่าดังๆหน่อยเวลาจะจมน้ำเวลาเหนื่อยมากๆเป่าให้สุดฤทธิ์เลย โอ้ได้อะไรได้มุกฮาแต่วันเลย เออเออนี่ต้องอย่างนี้ แหมเมื่อกี้อมไปเลยอมทั้งนกหวีดเลย
เลยย่า
ไม่มีอะไรครับร้านปล่อยมุกครับปล่อยมุกแต่หัววี่หัววัน
ฮะ กำลังไปรับไอ้ขวัญอยู่
นี่ตอนนี้
เดี๋ยวมาอะไรไป
ตอนนี้ทีมงานเราก็ มาแล้วนะครับ ก็ตั้ง จี พี เอส นะครับ
เมิดอยู่นะ
ก็ อยู่ที่สามสิบแปดกิโล
เอาเอามีแนวปูนั่งไหมเหรอ
สามสิบแปดกิโล
ถ้าไงคนเถานั่งหนาเดี๋ยวฉันนั่งหลังก็ได้
ก็ไม่บอกว่าจะมีคนนั่งหลังจะได้ติดพัดลมให้ ก็ไม่รู้แล้วอ่ะก็ว่าไปใครไปมันก็เลยไม่ล่างแล้วรถ
ตอนแรกเอ๋คิดว่าพี่เอ๋ป้านาจะไปไงป้านาไปไม่ไหว
เออ ไม่งั้นจะได้ติดพัดลมไง
ไม่เป็นไรหรอก คนเถานั่งนาเลย
ช่วยนั่งมา
พอดีพัดลมมันหลุดก็เลยแกะออก
ไปเถอะไปนั่งเลย
นั่งมาเลยยายนั่ง
ยายที่จะนั่ง โอ้ยลูกเอ้ย
แม่ย่าแล้วจะเปิดประตูออกมาทำไม
แม่พอมาดิ พ่อสีเหลือง
จ้า เอาถ้าใคร สองคนนี่ใครจะยอมเป็นนางเอกในช่องให้ได้ไหมเนี่ย ฮะใครจะเป็นนางเอกคนไหนงามยกมือเป็นนางเอกเลยนะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เป็นนางเอก
พากันมานั่งหลังเต็มเลยตอนนี้
คลิปนี้ให้เป็นนางเอก
เตรียมความพร้อมแบบ
พากันมานั่งหลังเต็มเลยตอนนี้ พี่พอไปนั่งหน้าถอดหนูนั่งหลัง
ไม่นั่งนั่งหน้าได้ห้าคนแหละ
หิวแล้วนี่เออพี่
เปิดกระจก เดี๋ยวเปิดกระจกฝั่งนู้นออก เออนั่นแหละ เปิดฝั่งนู้นด้วย ตอนแรกอะติดพัดลมไปแล้วไงก็เลยเอาออก มันหลุดเกะกะ อันนี้ตั้ง จี พี เอส ความจริงก็รู้ทางครับ แต่ว่า ไอ้ก่อนระยะที่จะถึงรีสอร์ทเนี่ย เราไม่แน่ใจก็เลยต้องตั้ง จี พี เอส ก็ ตอนนี้ก็ จะออกเดินทางแล้วก็เดี๋ยวจะกดเริ่มเลย
ไม่มีคนมานั่งหนาด้วย
เดี๋ยว เออ ก็ตอนนี้ ต้นออกเดินทางครับ ระยะทางอยู่ที่ สามสิบแปด กิโลครับจากบ้าน
นี่ นี่
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
ไปไกลเท่าไรดอกก่อน
ของออกนี่ไม่ใช่นี่นอสีสูงเนินเนาะ
อ่ะ
ออกทางนี้นี่
เข้าทางนี้ก็ได้ทางนู้นก็ได้
นั่นนี่
มันเข้าได้หลายทางเนี่ย
ที่สูงเนินอ่ะที่ปลาเคยไปน่ะไปทาง
พูดถึงว่า ผู้จะคิดหกสิบ สมัยก่อนหกสิบคือเท่าแท้
เออเนาะ
เนาะตอนนี้ยายคิดว่า
เออ
ยายคิดก็ว่ากูไม่คิดค่อยเท่าเท่าไรแต่ว่าเจ้าของเองก็ว่า ก็นั่นดิก็นั่นยายคิดก็ว่า นั่นยายช่วยแต่หกสิบเป็นพอเจ็ดสิบ เลยไม่ให้เท่าเท่าไร สมัยก่อนคือเท่าแท้
ไม่งอมกัน
เอองอมแงม
ก็พอลงรถก็ หายกันไปหมดที่เอามาจอด เอารถมาจอดอีกด้านหนึ่ง ก็เดี๋ยวไปตามดูว่าจะไปนั่งกันอยู่ซุ้มไหนนะครับ
เออ จ้า
<laughs>
<laughs>
ถ่ายถ่ายคลิปถ่ายอะไรได้ไหมครับที่ได้เนาะครับ
ได้ค่ะ
พอดี เมื่อกี้ลูกสาว
มาจากไหนคะ
<laughs> ก็มาจากไอ้ตำบลตะโขบครับอำเภอปักธงชัย
อ๋อ อ๋อค่ะ ถ่ายได้
ได้นะครับ
ส่งเสริมเราได้
อ่าได้ครับ
พูดดีๆได้
<laughs> รับรอง
<laughs> สนับสนุนได้ค่ะ
มาสนับสนุนโดยแท้แล้วเพราะว่าก็ทำคลิป
ค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่บ้านเรา
ทำเรียวด้วยเหรอคะ อ๋อ
ทำ YouTube ครับ
อ๋อ YouTube เหรอได้ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นบ่อดินนะคะ น้ำลึกหกเมตร
อ๋อน้ำลึกหกเมตรอ๋อ
เป็นบ่อดินแบบบ่อธรรมบ่อที่เราขุดขึ้นนานแล้วเป็นสิบสิบปีแล้ว
บ่อ อืม
แล้วก็ตอนแรกว่าจะทำบ่อตกปลาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นบ่อนี้
โอ้ถ้าเป็นแบบนี้ดีครับ เพราะว่าผมจะได้มีที่ให้ลูกมาเที่ยว
ค่ะ เป็นธรรมชาติ
<laughs> ครับ
ไม่มีที่บ้านเรานะ
อันนี้พี่เป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหมครับ
เป็นเป็นเป็นญาติกันนี่แหละ
อ๋อ
ยายเขาอยู่ตรงนู้นนู่นเจ้าของ
อ๋อ
เจ้าของนี่ลูกหลานทั้งหมดเลย
เจ้าของด้าน
อันนี้พี่ชาย
อ๋อ
ยายนางอยู่ข้างในนู่นค่ะ
ครับ
ดูหน้าดูตายายกับบ่สบายนั่งน้ำกัน
งามอยู่งามอยู่
โอ้ย
อันเปิดมาโดนแล้วบ่ครับ
เปิดมาสองปีกว่า
สองปีกว่าโอ้
ครับ อันนี้มาจากไสน้อนี่ครับ
มาจากปักธงชัยครับ
ครับได้ได้
ครับ
เอาไปลงโซเชียลหรือที่เฮ็ดเฮ็ดแบบย้ายบ่หรือจังใด
อ่า เป็นทำไอ้เนี่ยผมของผมเป็น YouTube ครับ
อ๋อเอาช่วยกันเอาดูแลกันไปครับเดี๋ยวฝาก
ครับครับ ก็เห็นว่าเห็นในเพจอ่ะ
ครับ
คือแล้วก็มีเพื่อนๆเขาแชร์ไปเห็นว่าเออมันสวยมันสวยแล้วก็เป็นที่พักผ่อน
ค่ะ มันเป็นบ้านแบบ
เด็กๆชอบ
อยู่ในบ้านในกลางสวนเมื่อก่อน
ครับ
เมื่อก่อนท่านไฟฟ้ายังไม่เข้า
อ๋อ
ยายไฟฟ้าเพิ่งเข้าไม่กี่เดือนนี่เอง
อ๋อ
ค่ะแล้วยายยายก็ใช้ไฟปั่น
อ๋อ
ปั่นไฟ แล้วก็ทำเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีคนมาก็ค่อยๆขยาย ค่ะเมื่อก่อนของเล่นจะเยอะกว่านี้
อ๋อ อ๋อ
ทีเนี้ย ใครก็เล่นลูกใครแล้วก็บ่เอาของเล่นคืนก็แย่งกันขาดเนี่ยของเต็มอยู่นะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะก็เลยว่าใครมีอะไรก็เอาเลยมาเล่นได้
อ๋อครับ
ถามได้ค่ะคุยได้
อ๋อ
อันนี้ก็แกะ
แล้วบ่อนี่ลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ หกเมตรไหม
หกเมตรอ๋อ
ค่ะ
แล้วข้างล่างมีอะไรปูไหมครับด้วยอ๋อ
ก็ ไม่มีค่ะเป็นบ่อเมื่อเมื่อก่อนขุดบ่อว่านแล้วนะแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรค่ะอ่าปกติตอนแรกยายจะไม่ทำอย่างนี้หรอกจะทำให้เขาตกปลา
อ๋อ ครับ
เออจะเป็นตกปลาแล้วก็ทำเอาปลาให้ลูกค้ามาย่างมาทอดให้เขากินแบบ
อ๋อ
อยู่สบายอยู่แบบ แล้วเอาไปเอามาก็เลยมีไอเดียว่าเล่นน้ำเล่นอะไรเห็นในที่เขาขายน้ำที่ว่าไม่เป็นอันตรายต่อคนต่อพืชสัตว์ที่ว่า
อืม อ๋
ของสีฟ้าน่ะที่ว่าลงใน YouTube อยู่ในน่ะค่ะ
ครับ อ๋อแล้วอะไรที่ใส่ลงไปในบ่อครับที่เป็นสีแบบนี้
มัน มันมันเป็นน้ำยาที่เขาอยู่ในเฟซอะไรน่ะเขาลงขายเยอะแยะ แต่ว่ายายก็ลองผิดลองถูกมาเยอะ
อ๋อ
บางเมื่อก่อนมันเป็นน้ำใสเหมือนบ่อเรา
น้ำใสเหมือนบ่อเราอ๋อ
ค่ะแล้วยายก็ซื้อมา มันเป็นบ่อ ซื้อมาเทที่ละโลสองโลก็หายหายหาย โอ้ยเยอะเยอะเยอะเหมือนกัน
แล้วตอนตอนนี้เทไปหมดเท่าไหร่แล้วครับประมาณ
อู้ หมดหมดเยอะแล้วค่ะ
หมดเยอะเนาะ
เพราะกิโลนี่มันก็ ใหม่ๆมันเดี๋ยวนี้มันถูกแล้วล่ะเมื่อก่อนมันแพง
อืม
เมื่อก่อนใหม่ๆก็เจ็ดร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยเดี๋ยวนี้น้ำมันอยู่ตัวด้วย
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วก็การบำบัด ก็คือเรามีน้ำประปา น้ำบาดาล
อ๋อน้ำบาดาลสูบน้ำบาดาลเข้า
สูบน้ำบาดาลขึ้นไป ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็หมุนเวียนแต่ช่วงนี้ปิดเทอม
ครับ
หยุดไม่ได้เด็กกับไม้นี่เลยไม่อยากขัดขัดเด็ก
<laughs>
เมื่อก่อนจะหยุดทุกวันจันทร์
ก็ อ๋อ
ค่ะ
ก็พอดีช่วงเนี้ยเป็นวันหยุดยาวก็เลย
อ่าอ่า
มี พวกเด็กๆเขาก็อยากไปเล่นน้ำพักผ่อน
แล้วก็จะมีน้ำยาใส่ หลายอย่างเหมือนกันไม่ใช่ว่าปล่อยป่าแล้วเลยไม่งั้นเน่าตั้งนานแล้วสองปีกว่า
อืม โอ้ครับ
ค่ะ อยากสองอยากเข้าสามปีแล้ว
ก็คือบำบัดเรื่อย
สูบออกเราจะมีสูบตรงมุมนั้นน่ะ
สูบออก อ๋อครับผมเห็นท่ออยู่
ปั่นน้ำออกแล้วเราก็หมดคือจะหยุดวันจันทร์คือเสาร์อาทิตย์คนเยอะ
ครับ ใช่
แล้ววันจันทร์จะมีแขกเท่าไหร่ก็ขออนุญาตกินได้แต่ไม่ให้ขอไม่เล่นน้ำแต่ก็ขอไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ลูกมากก็อยากกันเล่น
ครับ
เราก็เลยหยุดวันจันทร์ ก็คือปั่นน้ำออกไปอีกส่วนหนึ่งคือมันจะเป็นสามส่วนแล้วเราก็จะปล่อยหมดวันหมดคืนแล้วตอนเช้าเราก็ทำเล่นได้หมดวัน
ครับ อ๋อครับ
ช่วงวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเราจะบำบัดน้ำ ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่คนมาช่วงไหนเยอะครับ เสาร์อาทิตย์
เมื่อก่อน
วันหยุด
คือเราเปิด ไม่มีเวลาปิด
อ๋อ
มาบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าทุ่มสองทุ่มตีหนึ่งตีสองเขาก็มากินนี้เราก็เลยอย่างเงี้ยแล้วเล่นแต่ละซุ้มเนี่ยไม่มีการกลับเช้ายันเย็น
<laughs>
<laughs> เออเราก็ไม่ได้ไล่ลูกค้าก็แค่นั้นอ่ะมันเล่นอยู่กันเอง
ครับ
กันอยู่อยู่แบบบ้านสวนไม่ได้อยู่แบบ ร้านอาหาร
อ๋อครับ
มีอะไรคุยกันไม่มีตังค์ก็มาอะไรก็ลดราคากันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เหมือนคนมาเยี่ยมยายนางบ้านสวนยายนางเอาเอาแบบนี้ดีกว่า
ครับ อ่าอ่า
เออไม่ใช่ร้านอาหาร ค่ะ อยู่อะไร ก็ยินดีต้อนรับ
อ่าครับผม
เออมาอุดหนุนยายนางเด้อเด้อ
ครับก็เดี๋ยวจะมาบ่อยๆครับเพราะว่าชอบแบบนี้ครับเพราะว่าลูกหลานก็ชอบเล่นน้ำ
เออจะได้มีทำอีก ค่ะ
ก็ขอบคุณป้านางครับ
ครับขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ครับครับ
อ่า
ที่บ้านสวน บ้านสวนยายนางนะครับก็จะเป็นรีสอร์ทที่นี่ก็จะมีบ้านพักด้วยนะครับบ้านพักก็จะเป็นแบบสไตล์แบบ วินเทจ แบบ country country นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบที่สวยงามครับ ก็จะมีปลูกอยู่ริมน้ำนะครับหลายหลัง ก็ใคร มีวันหยุดหรือว่าอยากมาพักผ่อนนะครับ ที่นี่นะครับ บ้านสวนยายนางรีสอร์ทนะครับ ก็จะมีบ้านพัก เป็นแบบสไตล์ สวยๆนะครับ แล้วก็ มีสถานที่ให้เด็กๆเล่นน้ำนะครับ แล้วก็ทางบ้านพักนี้ก็มีโรงครัวนะครับ มี ขายอาหาร ก็สามารถสั่งอาหาร มากินมาดื่มได้นะครับ ก็นี่ครับ ลักษณะสไตล์บ้านพัก บ้านพักนี่มีห้าหลังใช่ไหมครับ
มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าหลังเนาะ
ครับ
ก็คืนตกคืนละเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยบาทบ่มีบ่มีแอร์
ห้าร้อยบาท ว่ามีแอร์แล้วถ้าคนจะมาพักนี่ต้องโทรมาจองไหมครับ
จ้ะ บ่ต้องโทรมาจองคือจังซี่บ้านยายน่ะนะ คือถ้ามาเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะ เช่าไว้กลางวันก็ได้คือให้ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่ห้องน้ำอ่ะยังบ่ครบยังบ่
โอ้
พอกับการดูแลของลูกค้า
อ๋อ
ที่มา กับบางคนเขาก็เข้ากลางวันกับทุ่มสองทุ่มกะห้าร้อยอะไรก็ให้ห้าร้อยนอนนอนเล่นได้สบาย
อืม อ๋อครับ
จ้ะเขาได้บ่บ่มีการจองคือไม่ให้จองเพราะว่ากลางวันกะ
อ๋อครับ
เข้าไปเบิ้งบ่ชมบ่จะว่ามีคนเข้า
อ๋อได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวไม่รู้เขาออกหรือยังนะ
อ่าครับ
กำลังปรับปรุงไหม
อ๋อครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านพักเพราะว่าผมมาถ่ายบรรยากาศรอบๆครั้งแล้ว
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะว่า เขาออกหรือยังเพราะว่าเมื่อคืนนี้เต็ม
อืม
เออ กับบ้านเดิมๆเมื่อก่อนไฟไม่มีโอ่งแต่เขายังบ่ออกเขาล็อกกุญแจ
อ๋อ
เดี๋ยวดูห้องนู้นก่อนนะ
ครับ
ขอโทษลูกค้าเดี๋ยวกำลังปรับปรุงช่วงนี้ช่วงนี่กับกาแฟอยู่ไม่ไม่ได้อยู่ก็ไม่มีคนขาย
อ๋อ
นะคะ
เป็นซุ้มกาแฟ
อืมอ่ะสงสัยห้องนี้จะไปละ เดี๋ยวยังไม่ดูสภาพว่ามันเป็นยังไงเด้อเดี๋ยวเบิ้งก็เขาก็อาจจะนอนเละตุ้มเป๊ะไว้
อ่าครับ
เนี่ยอ่ะ
อ๋อ
เราจะกินอาหารเดี๋ยวให้ลุงนะอ่ะก็ตามสภาพห้าร้อยต่อคืน
อันนี้ครับ โอ้นี่สภาพ
จ้ะ เอออันนี้เขาเพิ่งออกนะ
แต่ผมว่า
เออ
สวยครับบรรยากาศคือ
อาเดินไปข้างหน้าจ้ะนี่ห้องน้ำกับ
อันนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับห้องน้ำ
จ้าห้องน้ำทุกอย่างตามสภาพ
นะครับด้านหลังก็จะเป็น บ่อน้ำนะครับก็
ครับเออนี่เขากินไว้นี่ยังไม่ได้มาเก็บ กำลังปรับปรุง
บรรยากาศดีครับ
เออแล้วกะตกปลาได้นะ
ครับ
ให้มีเบ็ดมีอะไรมาตก
โอ
แล้วเราก็คือให้เราทำอาหารให้
้ โอ้ครับ
แต่ว่าไม่ให้กลับบ้านให้กินไม่ได้ไม่ได้ห่วง
อ๋อคือ ให้คือตกตกแล้วก็ทำทำกินที่นี่ได้
คือกิจกรรม ค่ะแล้วก็ให้เราเราก็คิดค่าห้าสิบหกสิบค่าต้มยำอะไรคือบางคนเขาก็ชอบแบบ
อ่า
มีเบ็ดมาตกอะไรก็ตก
อ๋อครับ
กับมีป่าเยอะแยะป่ารวมนี่กำลังทำความสะอาดเนี่ยเดี๋ยวอีกสองวันวันนี้แค่ไอ้คนงานเขาหยุด
นี่นะครับ โอ้ ก็เดี๋ยวจะได้ประชาสัมพันธ์ให้คนที่เห็นคลิป
ได้ได้ขอบคุณค่ะ
คนไหนที่เขาอยากมาเที่ยวเขาจะได้มา
เออนี่ เนี่ย ตามสภาพคือไฟเพิ่งไฟฟ้าเพิ่งเข้าแต่ก็มีพัดลมให้
ครับ อ่าครับ
ให้ให้เพียงพออันนี้เสริมให้
โอ้นี่นอนบรรยากาศแบบนี้แอร์ไม่ต้องครับพัดลมบางทีก็ไม่ต้องเปิดก็สบายนะครับเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ถือว่าโอเคครับ
ค่ะ อ่าอ่า เป็นครอบครัวค่ะ
ครับผม
เขาเพิ่งออกแล้วก็หลังนู้นก็เข้าเมื่อคืนก็หมดทั้งหมดห้าหลัง
อ่าครับ
ค่ะ หลังนี้ก็หลังนี้จะกว้างกว่านะที่นอนแบบนี้ห้าห้าเลย
อ๋อนอนได้ห้าคนเลย
หาหกคนสิบคนหนึ่งวันที่แล้วนั้นเจ็ดคนนู่นน่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเขายังไม่ออกเขาล็อกประตู อ่า
ครับอย่างน้อยก็ได้เห็นบรรยากาศห้องนึงแล้วครับ
เออ ไอไอห้องเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้ทำเป็นบ้านเป็นเป็นเป็นซุ้มนั่ง
อืม อ๋อเป็นซุ้มนั่งอ๋อ
ค่ะย้ายกันเลยมาเอาปีกไม้มาทำเป็นห้องนอนค้นถามที่พัก
อ๋อครับ
โอ้เป็นยังไงเนาะลูกค้าขออนุญาตเนี่ยเพิ่นยังบ่พร้อมกันกำลัง
คือตอน ตอนเนี้ยลูกค้าเริ่มมาแบบเข้ามาเยอะมากครับเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นวันหยุดยาวนะครับ
เพิ่มแล้วสามสิบเพิ่มพอดีลูกค้า
ตอนนี้ มีอะไรมาด้วยข้าวผัด
ข้าวผัดอย่างเดียวนะ
โอ้ข้าวผัด
เออน่ากิน
น่ากินมากเป็นข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้ง
จานเดียวกันกับ
เอาหมูมาใส่
ส้มตำอย่างชาเนาะ
นั่นเด็กอยากกินผัก
ข้าวผัดกุ้งจานใหญ่ๆจ้า น่ากินค่ะ
ข้าวผัดกุ้งยำรวม มีหมูทอดหมูทอดไก่ทอด คนสั่งมากินกันเยอะแยะ
หาน้องดู เป็นไร เป็นไร
เพื่อความปลอดภัยกับลูกค้าขอความร่วมมือใส่เสื้อชูชีพทุกท่าน เสื้อตัวละห้าสิบบาท โอ้ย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 
เดี๋ยวรอน้อง ไม่ปีได้ไหม
โอ้ย
โอ้ย
จะเพิ่มเหมือนไอ้ตอนอยู่
มามามา จะทำอะไรโหนสลิง ฮะ
เลยคนเดียว
สไลเดอร์ไหมเอา
หอนสลิง
เอาลงไปสไลเดอร์ก่อนค่อยมาสลิงเห็นไหมคนยังรอหลายคนอยู่ปะ
ย่ามากับพี่ไหม
ทีละคนทีละคน
สองคนได้
ได้เหรอ
ได้
ระวัง
ปิดจมูกด้วย
โอ้
จับเนี่ยจับ ให้มันได้ก็เออให้มันอยู่ช่วงแขนเข้ามา จับที่กำลังเรียนพร้อมยัง
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของที่นี่นะครับ
ทำได้เหรอ
พร้อมยัง ไป
อืม อันนี้อาหารของ
ทางร้าน
อาหารของทางร้านครับ ก็สั่งมา อันนี้จะเป็นปลาราดพริกครับ อร่อย อร่อยมาก
ปลาไม่ใช่ปลาสมุนไพร
อ๋อปลาสมุนไพรเหรอนึกว่าปลาราดพริก แต่ว่าอร่อยครับ สมุนไพรที่ราดมาเนี่ยก็รสชาติกำลังดี อร่อยมาก
คนเล่นก็เล่นคนกินก็กิน
ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็พามาเที่ยวดูเที่ยวชมบรรยากาศของบ้านสวนยายนางครับ พาเด็กๆมาเล่นสไลเดอร์มาโหนสลิง
โอ้ลงแพ็คคู่แพ็คคู่
ก็คอยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ